สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ เพชร หัวเด่น เก้าสิบเก้า มาอยู่กับ การ์ดขุดมือสองครับ ก็คือเป็นการ์ด ที่ผ่านการขุดเหมืองมาแล้วนะครับ หลายคนอาจจะข้องใจนะครับ หรือหลายคนก็กระจ่างแล้วนะครับ ก็คือการ์ดขุดเนี่ยสามารถเล่นเกมได้นะครับ แต่ แต่ต้องเป็นเฟิร์มแวร์เดิมนะครับ ไม่ใช่เป็นเฟิร์มแวร์ที่ลงไว้สำหรับขุดบิตคอยน์หรือว่าขุดเหรียญต่างๆนะครับ มันก็จะไม่สามารถที่จะนำมาเล่นเกมได้นะครับ แบบ บางตัวอาจจะมองไม่มีโชว์ภาพออกแล้วก็ จะมา เล่นอย่างเกมเงี้ยก็ไม่ได้ครับ ต้องเป็นเฟิร์มแวร์เดิม แล้วก็เป็นการ์ดที่ทำออกมา เพื่อแสดงผลกราฟิกนะครับ แล้วก็ นำมา ขุดเหรียญอะไรเงี้ยนะครับ ก็ได้ แต่ถ้าเป็นการ์ดที่ทำออกมาเฉพาะในการขุดเหรียญเนี่ย จะไม่มีช่อง ส่งสัญญาณภาพออกมานะครับ ต้องระวังนะครับ ต้องต้องต้องสอบถามให้ดีนะครับ การ์ดขุด การ์ดขุดเหมืองนะครับ อ่ะ ก็คือผมซื้อตัวนี้เป็น rtx สามศูนย์หกศูนย์ มาใช่ไหมครับ ก็ เป็นการ์ดมือสองนำมาเล่นเกมนะครับ แต่ก็เป็นเฟิร์มแวร์เดิมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านน้องเขาไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ว่า ร้านเนี้ยผมซื้อมานะครับ แล้วก็ได้การ์ดมาจริงนะครับ แล้วการ์ดคุณภาพที่ผมได้มานี้ก็สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ผมไม่ไม่ได้เล่นเกมใหม่ๆ ผมชอบเล่นเกมเก่าครับเนี่ยผมจะเล่นเกมตัว Sniper Elite สี่ นี่นะครับเนี่ยมาดูกันว่า ถ้าการ์ดรุ่นใหม่มาเล่นเกม ย้อนยุคนิดนึงอ่ะ frame rate จะได้ขนาดไหนครับ เดี๋ยวเรามากดดูกันเลยครับ รอสักครู่นะครับ มันของผมยังเป็นจานหมุนอยู่นะครับ ตัว ยังไม่ได้อัดเป็น เอส เอส ดี นะครับ ยัง frame rate มุมจอเห็นไหมครับ อยู่ประมาณ สามพัน กว่า สี่พัน ครับ แต่ในความรู้สึกผมนะ ผมคิดว่าระหว่าง จี ที เอ็กซ์ กับ rtx อ่ะ ถ้าเป็นเกมรุ่นเก่านะนะครับ จี ที เอ็กซ์ นี่ก็ถือว่า แรงอยู่นะครับ แรงอยู่ แรงเรียกว่าแรงเอาเรื่องนะครับ แรงเอาเรื่องนะครับ เดี๋ยวเราลองมาปรับดูนะครับ เอาตราเลยนะครับ มา ตรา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 หมดแล้วนะครับ มา ผู้เล่นเดี่ยวครับ รอสักครู่นะ โอเคนะครับ ปรับแต่งปืนหน่อยได้ไหมนะครับ อืมเอาลายนี้แล้วกันนะ โอเค มีปืนรุ่นไหนอ่ะ ตัวนี้ดีไหม ตัวนี้ยี่สิบอัพป่ะ สิบหกอัพยี่สิบอัพ สิบอัพ เอาตัวนี้แล้วกันนะ โอเค แล้วก็มาเคาะ โอเค อืม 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 มา เดี๋ยวขอปรับไปแป๊บหนึ่ง โอ้ อันนี้ไม่ได้เอาได้ตัวเดียว อืม ขอเป็นตัวนี้นะครับ โอเค ไป เราไปเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ความร้อนก็ห้าสิบเก้าครับ แต่ถ้าเป็น จี ที เอ็กซ์ ก็ของผมตัวหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ตัวนั้นก็ โอ้โห ความร้อนแตะเก้าสิบ แปดสิบตลอดนะครับ frame rate ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็กินแรมไปประมาณหกจิกครับ
nineteen forty-three.
คือ
World at War.
เกมรุ่นเก่านะครับ มันสามารถทำ frame rate ได้ได้ดีนะครับ แต่ถ้าเป็น rtx อ่ะ ก็อย่างนี้ครับ frame rate จะได้ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าก็เป็น จี ที เอ็กซ์ จะได้ดีกว่านี้นะครับ
An Allied
ตัวหนึ่งศูนย์แปดศูนย์
called the Mediterranean the South Underbelly of the Crocodile.
อันนี้คือความความรู้สึกของของตัวผมที่เล่นนะ ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับเอ่อ ผลิตภัณฑ์หรืออะไรใดทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มีความรู้อะไร ผมพูดตามหลักที่ผมเล่นนะครับ ที่เล่นนะครับ ตามความเป็นจริงนะครับ มา
Mediterranean strategy.
มาเริ่มเลยดีกว่า
Been losing ships in the area. British intelligence thinks the Luftwaffe's presence.
อืม อ่า นี่ครับ มา
Reckon I could take this fella down without making noise.
เขาบังคับไปเราส่องกล้องนะครับ เราก็ต้องส่องนะครับ มาครับ มา เกมนี้ต้องเล่นตามแบบเข้าไปก่อนนะครับ เราถามว่าภาพสวยไหมนะครับ ถ้าเกมขนาดนี้นะครับ ภาพก็ก็โอเคอยู่นะครับ ถ้าเป็นเกมรุ่นใหม่ภาพจะแจ่มกว่านี้นะครับ แต่อันนี้ด้วยจอภาพผมมัน
I'll have to check.
มันเป็นแบบ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับ จอรุ่นเก่าอยู่นะครับ แล้วก็ใช้เป็น DisplayPort นะครับ เสียบนะครับ ไม่ใช่ อ่า Full เอช ดี นะครับ ไม่ใช่ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ พูดผิดขออภัย พัดลม สามใบยังไม่ทำงานเลยนะครับ เล่นเกมนี้นะครับ ลวนลามศพหน่อยครับ ต้อง
Can't find anything else.
ถ้าเราไม่ซีเรียสนะครับ ไม่ซีเรียสว่า เอ่อ เราจะต้องเล่นเกมปรับสุดปรับอะไรทุกเกมนะครับ การ์ดมือสองเนี่ย ผมว่ามันก็โอเคนะครับ ถ้ายังเป็นตระกูล จี ที เอ็กซ์ นะครับ หรือว่า อาร์ ที เอ็กซ์ อ่า รุ่น สองศูนย์หกศูนย์ นะครับ ซึ่งผมก็มีตัวนะครับ สองศูนย์หกศูนย์ ก็เล่นเกมก็แรงอยู่นะครับ ไม่ ไม่ได้ปรับแบบ โอ้โห เวอร์วังอลังการนะครับ แต่ถ้าใครที่จะเล่นแบบ พับจี อะไรเงี้ย ผมว่า พับจี นี่ จี ที เอ็กซ์ ก็ยังเอาอยู่นะครับ แต่ถ้าใครที่พอมีทุนคิดว่าการ์ดมือสองตอนเนี้ยราคามัน มันต่ำแล้วนะครับ ก็ ก็สามารถจะเล่นได้นะครับ แต่ผมว่าภายในปีเนี้ยนะครับ ก็
Okay.
ถ้าสิ้นจากปีนี้ไปนะ ผมว่าการ์ดจะเริ่มอัพราคาขึ้นกว่าเดิมนะครับ ปีนี้ถือว่าเป็นปี อ่า เซลล์นะ เป็นเซลล์ <laughs> อ่า เซลล์ เซลล์ราคาการ์ดจอเลยก็ว่าได้นะครับ โอ้ ครับ กดเลย กดเลยครับ ตัวห้ากับตัวสี่มันจะเล่นไม่เหมือนกันนะครับ ยิงหัวโจกก่อนเลยครับ
Antagonist.
อันนี้เล่นตามการสอนสอนของของเกมนะครับ ก็ frame rate ก็ร้อยกว่าเหมือนเดิมนะครับ ไม่ไม่ตกกว่านั้นแล้วนะครับ ก็ภาพก็ใช้ได้ครับ ความร้อนก็แบบพัดลมไม่ได้ทำงานอะนะครับ บอกตรงเลยว่าพัดลมไม่ได้ทำงาน โอ้ยเหมือนจะผิดนะครับก็ใครที่คิดว่าจะซื้อการ์ดจอมือสองนะครับ ก็หาซื้อได้นะครับ ในในช่วงช่วงนี้นะครับ ถ้าเป็นต่อจากนี้ไปนะครับ ผมคิดว่าราคาการ์ดจอคงน่าจะขยับขึ้นนะครับ โดยการที่ว่าถูกขายออกมาเป็นจำนวนมาก แล้วก็คนก็เริ่มอัพสเปคคอมกันแบบสุดๆไปแล้วนะครับ ช่วงปีนี้เป็นปีที่เหมาะแก่การอัพสเปคคอมนะครับ ใครที่คิดจะอัพสเปคคอมผมแนะนำให้รีบอัพปีนี้นะครับ ใครที่ยังหาเงินไม่ได้ก็ควรจะขอตังค์พ่อตังค์แม่กันได้แล้วนะครับ อ้อนในสุดๆนะครับ เพื่ออัพสเปคนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช่องแล้วกดให้กำลังใจช่องเพจเด่นเก้าสิบเก้าไปด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะเป็นอ่าผมจะลองกี่ตระกูล จี ที เอ็กซ์ นะครับตัว หนึ่งศูนย์หกศูนย์ กับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ มาเล่นให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาเล่นตัว Sniper Elite ให้นะครับ ว่าว่าถ้าเป็นเป็นเกมของ Sniper Elite จะเป็นยังไงนะครับ English ห้า นะครับ ว่าภาพจะสวยกว่านี้ไหมนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ